อันนี้สภาพ ด้านหลังนะครับของ วีออส เจน หนึ่งนะครับ สองพันสาม ถึง สองพันห้า นะครับ ก็วันนี้จะทำความสะอาดนะครับ เพื่อ ติดตั้งแก๊สครับ อันนี้ถัง โดนัทนะครับ ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า ถ้าใส่ไปแล้วนะครับ ก็ นานๆครั้งเราจะเปิดดูนะครับ แต่ ถ้า ใส่ถังแก๊สเมื่อไหร่นะครับ ก็ เราก็ต้องมันดูแล รักษานะครับ รู้ว่าเช็คทำความสะอาดบ่อยขึ้นนะครับ เมื่อกี้ผมถอดมาแล้วนะครับ ล้อ สำรองนะครับ ยังไม่ไหม้อยู่นะครับ ของมิชลินนะเดิมๆอยู่นะครับ ยังมีสองรูตรงนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ นานๆครั้งก็ให้ทำความสะอาด ด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผมซื้อรถนะครับ ก็ไม่เคยกวาด หรือเช็ดฝุ่นเลยนะครับ วันนี้ก็ตกใจนะครับ เปิดดูนะครับ มีแมงสาบด้วย แมลงสาบด้วยนะฮะ นะครับ ก็ว่างๆก็ท่านผู้ชม ทำความสะอาดดูด้วยนะครับว่า ท้ายรถมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้มีถังขยะมีทรายมีฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ